วันนี้เราจะมาดูปัญหาเรื่องน้ำล้นแท็งก์นะครับ ปัญหาน้ำล้นแท็งก์เนื่องจากระบบ ตัดต่ออัตโนมัติมีปัญหาเช่น pressure switch หรือมีสิ่งแปลกปลอมเข้าไปใน pressure switch นะครับอ่าจะเห็นได้ว่าตรงนี้เป็นรูน้ำล้นของแท็งก์น้ำนะครับ ครับ และจุดนี้เองคือ pressure switch นะครับ ให้สังเกตว่ามีสิ่งแปลกปลอมอยู่ใน pressure switch หรือเปล่า นี่ครับ จะมีจิ้งจกนอนตายอยู่ตรงนี้ครับ ทำให้การเชื่อมของวงจรจะเชื่อมตลอดเวลาทำให้ปั๊มจะทำงานตลอดเวลาครับ ก็ขั้นตอนแรกก็คือ ต้องไปปิดเบรกเกอร์ไฟก่อนครับ ตอนนี้เครื่องทำงานอยู่ครับ ขั้นตอนแรกเลยเราต้องปิดที่ สะพานไฟอัตโนมัติครับ ซึ่งจะอยู่ด้านในตู้ สังเกตจะเป็นสะพานไฟอัตโนมัติเป็นเบรกเกอร์นะครับ เพื่อปิดระบบไฟทั้งหมดครับ ครับ ระบบตอนนี้ระบบไฟหยุดหมดแล้วครับ ครับ จะเห็นว่าจิ้งจกเข้าไปอยู่ข้างในนะครับ เราต้องทำการใช้ไขควงแบนนะครับ เพื่อเปิด หน้ากากของ pressure switch นะครับ ครับ แล้วก็ทำการนำจิ้งจกออกมาสิ่งแปลกปลอมนะครับ ยังไม่เรียบร้อยนะครับ ต้องมีอีกวิธีหนึ่งคือ ที่มันล้นเพราะว่าบางทีมีสิ่งแปลกปลอมเข้าไปในอุดในท่อน้ำล้นที่ส่งมาที่แรงดัน pressure switch เนี่ยครับ อ่า เราต้องทำการปลดวงจรออกก่อน เพื่อดูว่า pressure switch เนี่ยมีน้ำหรือมีสิ่งแปลกปลอมเข้าไปใน pressure switch ทำการถอด สายไฟที่ที่อยู่กับ pressure switch ออกครับทำการปลดนะครับ แล้วทำการปิด จะมีจะมีวาล์วตัวนี้ปิดน้ำออกครับ แล้วก็ทำการหมุน pressure switch ออก เพื่อตรวจสอบว่า ข้างในมีตะกอนหรือมีพวก สิ่งแปลกปลอมเข้าไปอุดอยู่หรือเปล่าครับ โดยการ test แล้วก็เปิดวาล์ว สังเกตจะมีน้ำดำๆออกมาเนี่ยคือ สิ่งแปลกปลอมที่ทำให้ pressure switch ไม่ทำงานทำให้ระบบตัดต่อน้ำอัตโนมัติ มีปัญหานะครับ อันนี้คือจะเป็น โคลนอย่างนี้เลยครับ ครับ อันนี้คือปล่อย ล้างสิ่งแปลกปลอมจนกว่าจะใสนะครับ หลังจากเราเปิดน้ำทิ้งจนพอสมควรแล้ว น้ำจะใส สังเกตน้ำจะใสๆก็คือตอนนี้ตะกอนไม่มีแล้ว เราก็ทำการปิดวาล์วตัวนี้ก่อน เพื่อประกอบ pressure switch เข้าคืนที่เดิมครับ ครับ pressure switch จะหน้าตาอย่างนี้นะครับอ่าจะเป็นตัวตัดต่อ น้ำแห้ง หรือน้ำล้นมันก็จะตัดต่อด้วยตัวนี้นะครับ ครับ ก็ใส่เข้าไปครับ ก็คือตอนใส่ก็คือต้องพันพันเกลียวนะครับ พันเกลียวก็พยายามจะให้มันอุดรูนะครับ ไม่งั้นก็ เกลียวจะไปอุดที่รูก็จะ ก็ระบบก็จะไม่ตัดต่อเหมือนเดิมครับ ใส่สายไฟคืนตามปกตินะครับ pressure switch ตัวนี้ก็คือขั้วจะอยู่ด้านบนกับด้านล่างนะครับ ก่อนใส่ก่อนถอดก็ต้องปิดวงจรไฟฟ้าก่อนนะครับ นี่ก็เรียบร้อยลองเปิด test ดูครับ สังเกตอย่าให้รั่วให้ซึมนะครับ ไปเปิด ตู้เบรกเกอร์ตู้ไฟครับ ให้เครื่องทำงานปกติ หลังจากนั้นก็เปิดเบรกเกอร์นะครับ เพื่อให้ระบบทำงานปกติ แล้วก็ปิดไปที่ auto สังเกตนะครับ พอเราแก้ไขเรียบร้อยแล้วน้ำด้านน้ำล้นก็จะไม่ไหลออกมาครับ อ่า ทีนี้ก็ระบบก็สามารถใช้งานได้ตามปกติครับ วิธีการง่ายๆในการดูแลรักษาระบบประปาบาดาลครับ